สงสัยว่าผมน้ำตาลจากใครเหรอ
เออ
เออนี่ไม่ผมสีน้ำตาลเหรอสงสัยมาจากใครเหรอ ตั้งแต่เลี้ยงหมามาเราว่ากัมมี่สนที่สุดตั้งแต่เลี้ยงในชีวิตเลยปะ
สนมากชวนเล่นตลอด
เฮ้ยหยุดเลย อะไรเนี่ย
อะไร
กัมมี่สน
ตอนนี้
ม้วนได้เหรอคะ
พี่
ผมสีน้ำตาลเหรอ
Yeah.
สงสัยมาจากใครเหรอ
ญี่ปุ่น
คุณปู่ไงก็เนี่ยป๊าป๊าป๊าฝรั่งทั้งแท่งเลย
เออ ดูไม่ค่อยออกดูไม่ค่อยออกเออ
ฮะเชื้อปู่ไง
ดูไม่ค่อยออก แต่ผมมาบ้า
สงสัยว่าผมน้ำตาลจากใครเหรอ
เออ
เออนี่ไม่ได้ยอมนะ
ไม่ยอม
นี่ผม ผมปู่ผมปู่
เย่
นี่ของสะสมให้มันเหมือนแบบผู้หญิงทั่วไปหน่อยได้ไหมไหนจะจะซื้ออะไรอีก
ไม่เอา
ฮะ
แก้วแอนโทนีคาวาย
โอ้โหให้มันเหมือนผู้ไหนไหนโชว์โชว์ดิจะซื้ออะไร เนี่ยนะ
เออ
ช่วยสะสมของให้เหมือนผู้หญิงสะสมได้ป่ะ
ไม่เอา
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
จะโชว์ของสะสมมาคลิปหน้าลองไหม
แล้ว อีกอันนึงนี่อยากได้
โอ้โห ไม่อยากได้ของผู้หญิงกันเลย ชอบเกียร์มากเหรอ
เออลายเซ็น
อืม เล่น Resident Evil ได้ไหมแคสได้ไหม
Resident Evil เหรอกลัวเกิน
เอดาโฟเอดา Resident Evil
นี่กลัวเกิน
Regenerator
ไม่เอา
สีสวยเหรอฮะ
สีช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตอืม
สีเดียวกับลูกเลยอ่ะ
อ๋อ <laughs> เอมี่ผมเขาไม่ค่อยดำค่ะไม่ค่อยเป็นสีดำ
เนาะ เออดีอ่ะน่ารักดี
เธอได้เชื้อฝรั่งของป๊าป๊าไปเข้าใจว่า
หรือว่าเหรอ
ใช่ใช่ใช่ที่ผมแบบไม่ดำสนิทเนี่ยของป๊าป๊า
ป๊าป๊าสีดำปึ๊ด
ป๊าป๊ามีเชื้อเก็บไป สีเดียวกับลูกเหรอ
<laughs> พี่โอบอกสีเดียวกับลูก <laughs> ไม่ต้องยอมพี่โอบอกว่าพอเอมี่ผมไม่ดำ
สีเดียวกับลูกแต่ลูกไม่ต้องยอมนี่ โอ้
ผมไม่ใช่สีดำ
เชื้อฝรั่งพ่อวะ
<laughs> พ่อ พ่อไม่ได้พ่อไม่ได้แต่ปู่ได้
แต่พ่อเอาไปซ่อน พ่อเอาไปซ่อน พ่อเอาเชื้อไปเชื้อเชื้อฝรั่งพ่อใช่ป่ะ
ค่ะ เชื้อฝรั่งพ่อแต่พ่อไม่ได้
พ่อไม่ได้ พ่อเอาไปซ่อนเก็บเก็บไว้ให้ลูกไงเก็บไว้ให้ลูก
พ่อเอา พ่อเอาไปซ่อนไว้ใช่ใช่
ป๊าป๊าเป็นคนเก็บไว้ให้เอมี่ป๊าป๊าไม่ได้เอาไปใช้ไง ดีใจปะ
Yeah yeah
เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
เสร็จแล้วค่ะ
เหมือนกันเลยคุณแม่
ยิ้มหืมฟินมากเลยนะลูก
ชอบ มันยาวมากไปเนอะเมื่อกี้เนอะไม่ได้ตัดหลายเดือนเพราะรอบรอบที่แล้วล่าสุดมาตัดนิดเดียว
ไม่ตัดค่ะ
ไม่ได้เอาความยาว
เหมือนรอบที่แล้วเหมือนแค่ลำเลมเองอะค่ะ
ใช่ สวยเลย
อุ้ย เฮียแม็ก สลับเฮียแม็กกับกัมมี่เหรอลูก ทำไมพี่อมใจดีจังเลยคะ
กัมมี่มันน่ารักอะ มันอ้วนทำไมต้องมาตัดทำไมต้องมาสระผมข้างนอกด้วยแม่พรุ่งนี้เรารางวัลเหรอผมต้องเป๊ะเหรอคะ <laughs> ไม่อยากอวดหน่อยเหรอ
ไม่
รางวัลเกี่ยวกับอะไรมาไม่รู้เพราะคนดีเหรอ
เป็นคนดี
จริงเหรอรางวัลเป็นคนดีเหรอ
อืม ร้านขนมร้านนี้ปะ
ร้านนั้นนั่นเองร้านนั้น
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ลูกสาวจะม้วนลอน
มันหล่อนฮะ
ม้วนลอนค่ะป๊าป๊า
เนี่ยทรงนี้ที่ต้องการเหรอคะ
เย่ ชอบมากเหรอคะชอบจัง
ขนมอะไรเหรอฮะ
ก็แก้วอ่ะมีใช้แก้วใหม่จริงจังเย่
ชอบแก้ว แก้วก็มีเหรอไหมฮะ
แต่ไม่ไม่อยากได้อีกอันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน วันนี้มาอะไรคะ Star of the Week เหรอลูก
เย่
Star Week แม่โมตื่นด้วย ไม่ได้ตื่นอะ
พูดประชดนะเนี่ย
แต่ถ้ามาพ่อแม่จะมาสายกว่าปกตินะ
รอแม่เหรอคะ
<laughs> รอพ่อแม่
พ่อแม่
ตลก
ระวังสะดุดนะลูกค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ
มีความแบบว่าไม่อยากให้พ่อแม่เดินเข้าไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเบบี้ใช่ไหม
เขินเขินเขิน เขินเขินดู
ดูแบบไม่
ไม่คูลเลย
ไม่คูลเลยว่าพ่อแม่เดินเข้าเดินเดินเข้าไปด้วยไม่ไม่เอาใช่ไหมต้องให้พ่อแม่เดินแยกเข้าไป
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นไหมคะคุณพ่อ
พอดีหลับบ่อยเมื่อก่อน
Our star of the week. Congratulations, Amy, for showing excellent resilience in your lessons and coming to school with a positive attitude. Congratulations to you and
เมาเรียนแล้วอารมณ์ดี
เหรอในใบนั้นน่ะเหรอคะ
Yeah.
อืม
ก็คือเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ
เด็กดี
ก็คือเป็นแบบเหมือนรางวัลของการเป็นเด็กดีนะคะป๊าป๊า
อ๋อรางวัลอันนั้นเหรอคะ
ใช่
อืม
เอาแต่คำว่าเด็กดีมันเป็นเรื่องสำคัญนะ
อืม
เธอคิดไหม
สำคัญ
มาม่าดีใจมากๆเลยลูก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ การเป็นเด็กดี การที่เป็นคนดีมันเป็นมันเป็นพื้นฐานของทุกอย่างในชีวิตเลยเนาะ
ครับ
มันจะอยู่แบบข้างในอ่ะ มันจะอยู่แบบจิตใต้สำนึกไปตลอดชีวิตเลยลูก ไม่ว่าเอมี่โตไปอะไรยังไงอ่ะมาม่าก็เชื่อว่าเอมี่จะเป็นจะเป็นคนดีของแบบสังคม
Yeah.
จริงไหมคะ จริง